GarminForerunner35 นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เรียบร้อย อันนี้เป็นชุดฝาหลังเดิมนะครับ ที่ลูกค้าติดกาวที่สายนะครับ ก็ ไม่ได้เอาออกนะครับ ก็อันนี้ชาร์จไฟเต็ม 100% แล้วนะครับ ก็นำออกนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติใส่สายได้ ตามปกติทุกอย่างนะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ เครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำหรืออาบน้ำนะครับ ก็แต่สามารถใส่ กิจกรรมวิ่งปั่นลุยฝน ล้างมือแล้วก็ ลุยฝนได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ อันนี้ปุ่มย้อนกลับ อันนี้ รอแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะฮะนำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มย้อนกลับนะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ อันนี้เซ็นเซอร์ heart rate สามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ อันนี้ปิดไฟเปิดไฟหน้าจอ นะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ เรายินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ 100% นะครับนี่นะ ต่อสายชาร์จขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับ